ค่ะ บ่อตกปลา40ไร่ บ้านละเลิงพิมาน ตำบลด่านนอก อำเภอด่านขุนทด นครราชสีมานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ โอ้โห ปลาค่อนข้างจะกินเหยื่อยากทีเดียวค่ะ ยิ่งคนเยอะตกเยอะยิ่งไม่อยากจะกินเหยื่อเลยนะคะ แต่ก็มีช่วงเย็นค่ะนะก็หมายต้นตาลนะคะ ก็ได้ปลานิลขึ้นมาตัวหนึ่งไซส์สวยเลยค่ะ ค่ะ หมายเด็ดหมายดังหมายต้นตาลนะคะ ส่วนทางนี้ก็ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะหนึ่งหางนะคะ ก็ตัวไซส์โลนะคะ ส่วนต้นตาลก็คือไซส์ใหญ่เลยนะคะไซส์โลครึ่งนะคะ ค่ะ บ่อตกปลาบ้านละเลิงพิมาน เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดวันเสาร์อาทิตย์เวลา 06 ถึง 18.00 นะคะ แล้วก็สามารถแคมปิ้งได้กลางคืนวันเสาร์นะคะ 18:30 ถึง 6:30 นะคะ เลื่อนเวลาให้นะคะ รอบเช้าก็ เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ ส่วนรอบเย็นรอบกลางคืนก็ 16 นาฬิกาจุด30 ถึง 6 นาฬิกาจุด30 นะคะ แคมปิ้งได้คืนวันเสาร์ ส่วนค่าคันก็ 3 คัน 200 นะคะ แล้วก็5 คัน 300 นะคะ ยังคิดราคาเดิมราคาปกติค่ะนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เฉลี่ยตกแค่คันละ 60 บาทเองนะคะ ก็ลองมาพักผ่อนดูกันค่ะนานาค่ะค่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะ ของนักตกปลานะคะ ก็คือบ่อที่นี่ก็ ตกได้หน้าดินตะกร้อหน้าดินแล้วก็ชิงหลิวนะคะ ชิงหลิวก็แล้วแต่ความสามารถของทุกท่านนะคะ ตกหน้าดินกับชิงหลิวนะคะ ส่วนข้อห้ามของบ่อก็คือ ห้ามสายเบานะคะ ห้ามตกแบบสายเบาหรือตกทิชชู่นะคะ อันนี้คือห้ามนะคะ เพราะอยากให้ทุกท่านได้ปลาเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ บ่อนี้ก็เป็นบ่อประปาของหมู่บ้านนะคะ เป็นบ่อประปาของหมู่บ้านก็เลย มีกฎกติกานิดนึงนะคะ เพื่อความสบายใจของทุกท่าน แล้วก็ที่มาตกปลาตรงนี้ก็คืออยากให้ได้ปลากันทุกคนนะคะ อยากให้ปลาเข้าทุกหน้าเข้าทุกหมายนะคะ ผิดพลาดประการใดทางบ่อก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณน้าๆนักตกปลาที่ยังเป็น FC ที่ยังอยู่เหนียวแน่นกับพวกเรานะคะ ที่คอยให้กำลังใจสนับสนุน ถึงแม้ว่าบางวันปลาก็ไม่กินเหยื่อบางวันก็ได้ปลาเยอะนะคะ ก็เป็นบางช่วงนะคะ ช่วงนี้ก็ยังฟ้าฝนพายุกำลังมานะคะ ก็ปลาค่อนข้างจะกินเหยื่อยาก แล้วก็เหมือนกับช่วงนี้เป็นช่วงปลาวางไข่ด้วยนะคะ ก็จะยากสักหน่อยนะคะเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะคะเสาร์อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ มาลองกันใหม่มาลุ้นกันใหม่นะคะ บ่อตกปลา40 ไร่บ้านละเลิงพิมานตำบลด่านนอกอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ค่าคัน 3 คัน 200 5 คัน 300 ค่ะเลือกเอาค่ะ และจะลงโปรไหนนะคะ ค่ะ สะดวกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งGPS Google Map นะคะ พิกัดไว้ใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ